เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในงาน Auto shanghai 2021 ซึ่งเป็นงานมหกรรมการจัดแสดงยานยนต์ในประเทศจีน Honda Motor ได้เผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต้นแบบอย่าง Honda SUV e Prototype โดยเป็นการเผยโฉมครั้งแรกของโลก สำหรับรถต้นแบบนั้นมาในตัวถังสไตล์ เอส ยู วี หน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบทึบ ไฟหน้าเรียวเล็ก พร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันเป็นเส้นแนวยาว กันชนหน้าสีดำพร้อมกับช่องดักอากาศ ติดตั้งสเกิร์ตทรงสปอร์ต และโดดเด่นด้วยโลโก้ Honda แบบเรืองแสง ส่วนด้านหลังนั้นมาพร้อมกับไฟท้ายทรงตัวยู เชื่อมเข้าถึงกันด้วยแนวเส้นไฟ แอล อี ดี เหนือป้ายทะเบียนติดตั้งโลโก้แบบเรืองแสง เช่นเดียวกันกับด้านหน้า สปอยเลอร์บนหลังคามีแนวเส้นสายของไฟ แอล อี ดี คิ้วซุ้มล้อของรถนั้นเป็นสีดำเงา มาพร้อมกับล้ออัลลอยปัดเงาสีทูโทน ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ รวมถึงระบบขับเคลื่อนนั้น ทาง Honda ยังไม่ได้เผยออกมา มีเพียงบอกว่าตัวรถจะให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและมีประสิทธิภาพ เพื่อมอบบรรยากาศที่ดีและความสุขแก่ผู้ขับขี่ และนอกจากการออกแบบตัวรถที่ทันสมัยแล้ว ตัวรถจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Honda Connect Generation ที่ สาม ที่จะมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เช่น การเชื่อมต่อกับชีวิตประจำวันมากขึ้น ฟังก์ชันการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน และสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ได้ ประมวลผลด้วยระบบ เอ ไอ อันชาญฉลาด ที่มาพร้อมกับระบบจดจำเสียงที่มีความซับซ้อนสูง เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะสามารถสั่งงานส่วนต่างๆของรถได้ด้วยเสียง โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต้นแบบคันนี้ มีแผนจะเปิดตัวทำตลาดในประเทศจีนภายในปีหน้า ตามแผนเดิมของ Honda ที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า สิบ รุ่นภายใน ห้า ปี สำหรับแฟนๆ Honda นั้นก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าในเวอร์ชันจำหน่ายจริงนั้น เอส ยู วี ไฟฟ้าคันนี้จะมีหน้าตาและสมรรถนะแบบไหน จะเหมือนกับที่หลายๆคนคาดหวังไว้หรือเปล่า ก็ต้องมาติดตามกันต่ออีกนิดครับ และนอกจากรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต้นแบบแล้ว Honda ยังได้เปิดตัว Breeze พี เอช อี วี ซึ่งเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นแรกของ จี เอ ซี Honda ในประเทศจีน โดย Breeze พี เอช อี วี จะมาพร้อมกับระบบ Sport Hybrid ไอ เอ็ม เอ็ม ดี โดยทาง Honda บอกว่าระบบดังกล่าวนั้นจะให้ความรู้สึกในการขับเหมือนกับขับรถยนต์ไฟฟ้า โดยมีแผนจะจำหน่ายในประเทศจีนในช่วงปลายปีนี้ และทั้งหมดก็เป็นการอัปเดตข่าวสารยานยนต์ไฟฟ้าจากทั่วโลกที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ